จริงๆนะเราปล้นนะสามารถเราไปได้เลยตอนนั้น
เราได้สองรอบแล้วเนี่ย เอาตรงนะได้สองรอบแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเราอย่างนี้ก่อนกันไอ้มันกำลังมาแล้ว
โทรถามไอ้จาว่าอยู่ไหนดิเราปล้นแล้วให้ตำรวจตามไปหามันจับ
เออ บัง
รักน้องจริงๆเลย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กอดคู่เลยกอดคู่เลย
เราบอก
โอ้โห
รักคู่เลย
ไม่ไม่ทันแล้วเดี๋ยวเคลียร์ป้อนก่อนแล้วกันนะงั้นอ่ะ
มาไปปล้นเลยปล้นเลยปะ
ปะปะปะเข้าร้านเข้าร้าน
เข้าร้านเข้าร้านเข้าร้าน
เจอเจอไหนเจอกระดาษละ กระดาษมา
ถ้าตำรวจตามคนที่ตามก็ลอกไปเลยนะ
เอายัง
เอายัง
หนึ่งสองสาม สองไอ้เหี้ยได้สอง
ไอ้เหี้ยสองไอ้สอง
ไป
สามวงอ่ะ
รีบไป
เอเดโอเอเดล้อฟรีแล้วอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมา
จ้าจ้า
เฮ้ยออกดิ มีมา
เออได้อยู่ได้อยู่
ได้น้ำยาได้น้ำยาได้อะไร
ละลายอีกแล้ว ละลายเยอะมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเต็มเลย เต็มเลย
ตำรวจตามใครวะ ตำรวจตามใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่เราเข้ากระดาษกัน
ดูให้ เอาของไปทิ้งไว้ก่อนไหม
เอาของเอาของเอาของใส่กระดาษเลย ตำรวจไม่ตามเรา
ไม่มี
โอเคโอเคนั่นเดี๋ยวเบิกรถเดี๋ยวเอาของใส่ มีน้ำยาอยู่
รถอะไรคันไหนอะ คันเทาเต็มยัง
ตำรวจตามใครวะ
จ่าจ่ามาไล่ใครอ่ะไล่จ่าเหรอ
ไล่ใจจ่าไว้แต่จ่าบอกว่าจ่าเพิ่งออกจากอู่มา
เชี่ยไล่ไล่
หวยออกที่จ่าวะหวยออกที่ป้าป้าวะ หวยออกหวยออก
นั่งไล่นั่งไล่นั่งไล่ไม่ถูกอ่ะตำรวจ
รออีกสักพักดิมัน
ไม่ไม่เนี่ย ค่อยใส่ตอนวอลแก๊ง
หวยออกหวยออกที่ป้าป้าวะ
มึงจะใส่ทำไมค่อยใส่ตอนวอลแก๊งดิ
เดี๋ยวรอช่างมานี่ก่อนนะใครจะซ่อมคันไหนเดี๋ยวบอกช่างเลย
เนทรอพวกเขาเดี๋ยวเขาไปจบพร้อมกัน
นี่คุกเข่าให้แล้วเนี่ย
กูจ่ายืมมาดิจ่า
แข่งรถ
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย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 
อุ้ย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 ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
อุ้ย
อุ้ยใครมาดูเยอะแยะหมดเลยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยไม่ไหวแล้วนะถอดแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ โอ้ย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 
อุ้ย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 
มีเปื่อย
เกิดผิดเกิดผิดเอ้ยเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยปวดหัวเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
มันขึ้นได้คนเดียวขึ้นได้คนเดียว
ขึ้นมาขึ้นมา
ใครอุ้มหนูวะ
ขึ้นมาขึ้นมากดเร็วดิกดเร็วกดโอเคทำแท็บกูไปแล้ว
นี่จูกูต้องตี
ทำแท็บกูไปแล้ว
ไปด้วย
เจ็บแล้ว
ไปด้วยไปด้วย
เจ็บแล้ว
จูเอามานี่มึงอะ
เอาไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยเดี๋ยวเขาหลุดเดี๋ยวเขาหลุดอุ้ยเขาหลุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาหลุดแต่กูเอาไปยาวแล้วเขาหลุด
เออเขาหลุด
ตำรวจขอค้นตัว
เอ้ย
อุ้ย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 อยาอยาอยาเก็บเลือดไว้เอาตำรวจเก็บ
โทษทีโทษทีเพื่อน
เจ็บแล้ว
มันห้าวอ่ะนอ
อย่าชนรถนะอย่าชนรถนะพังนะรอบหนึ่งพังนะ
ถ้าโดนก็หนีได้เชื่อกูป่ะ
ผมมึงขาวจั๊วเลย
ใช่ทำไมทำไมทำไมฟองแก่จังเลย
ยุ่งยุ่ง
เสียฟองครับ
คน
อยากอยากเห็นฟอร์รารี่แล้วอ่ะเสีย
อ้าวนี่น้องนะ
เสียฟองครับ
น้องอะไรเมื่อกี้โหน้องโคตร
เสียอองฟองกับเสียยองเนสครับ
อะไรนะ
น้องโคตรแรดเมื่อกี้โชว์นม
วันนี้จะมาเป็น
ไม่ใช่จะติดกระดุม
แล้วยองเนสอยู่ไหนอ่ะยองเนสอยู่ไหนอ่ะ
ข้างในข้างใน
อ๋อยองเนสเดี๋ยวนี้จะมาปล้นเซเว่นยองเนสแล้วนะทับแทบจะมาปล้นเซเว่นยองเนสละ
น้องสาวทำตัวไม่ค่อยน่ารักเลย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยใครมาวะน่ะ
หนูจะติดกระดุมหนูยิ่งต่อยไม่ได้หนูไม่รู้เป็นไรเนี่ย
เก่ง
จ้าจ้าจ้ามาแล้ว
มาแล้ว
เย็ดเค
เย็ดเคมึงเอารถใหญ่มาเลยเหรอ
ครบแล้วครบแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงถือมีดเลยเหรอ
ไปไปไป
อ่ะดิอ่ะดิเร็วดิรออะไร
อย่าเพิ่งกดนะ
อย่าเพิ่งกดนะรอนะรอนะ
อย่ากดอย่ากดพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันนะพร้อมกันนะ
เอายังนับนะรอนับนะ
นับเลยนับเลย
หนึ่งสองสามเหี้ยเอ้ย
เมาส์อย่าพัง
กดไม่ได้อ่ะ
นะ
อุ้ยสองสองไอ้เหี้ยสอง
ไม่เป็นไร
สองสองสองเฮ้ยเฮียผมช้าสุดเลยเนี่ย
เฮีย
ไปไป
ไปไปไอ้
มีเร็วมีเร็วมีเร็ว
ไปเฮียรถกูช้าหมดนะ
ยังชอบเลย
เฮ้ยคันนี้เสี่ยวความได้นะอย่ายกบ่อยมาก
โอเคโอเคตีซ้ายเลยตีซ้ายเลย ว่าไงเพื่อน
โอ้ยชิบหายมัดแตงไล่กูชิบหาย
ใช่เหรอ
โอ้เพื่อนรักมอไซค์เขาไม่ไล่เขาไล่รถยนต์เพื่อน
ก็มึงโง่รถยนต์มา
โอ้ย
อยากรู้ว่าป๊าป๊าไปไหน
ป้าป้าใครโดนบ้างวะ
กูจะพาไปเหินแล้วเพื่อนเขาบอกว่าถ้ายอมอ่ะโดนน้อยนะกูเลยจอดรถเลยโดนมาห้านาทีเพื่อน
มันเหินเก่งกูลองละกูลองละมันเหินเก่งตำตำรวจชุดตำรวจชุดเนี้ยใช่ตำรวจชุดนี้ดีจัดอะ
มาแตงแรงจริง
เฮ้ยแต่ของพี่อยู่ในรถเว้ย
เรื่องป๊าป๊าผมไปแล้ว
ฟิงฟิงฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิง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 แล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
เอ้ย ได้ยินบ้างเหรอป๊า อาจารย์ได้ยินปะ เสียงชัดปะ โอเค
อยากให้น้องมาสมัยนี้ก็ดีของพี่ไม่ใหญ่เท่าเขาใครของเขามันใหญ่เท่าแขนและใครของพี่มันใหญ่เท่าขาน้องบอกชอบบอกเลยพี่จ๋าแล้วน้องก็
ป๊าเดี๋ยวไปรับอาจารย์ก่อนนะ
น้องเคยบอกว่าไม่มีแฟนแล้วน้องก็บอก
กี่นาทีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันโดนกี่ทีไม่รู้